ข่าวด่วนเซ่นฤทธิ์ลมตะวันตกเหนือท่วมแล้วหลายพื้นที่ขณะนี้ ขณะที่พายุเข้าใกล้ทางตอนใต้ของเกาะไหหลำด้านอุตุประกาศเตือนฉบับที่ สองถึงห้า พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์พิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายนในช่วงเที่ยงซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามเส้นทางของฝนจากลมตะวันตกที่สร้างความเสียหายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงการแจ้งเตือนฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคใต้ แปดถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านแนวโน้มฝนและอากาศหนาวเย็นจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังที่ด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับก่อนอื่นนั้นมินจะพาไปดูในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่ทำให้ได้รับความเสียหายโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันนะครับ ภาพข่าวเหตุการณ์แรก ที่บริเวณพื้นที่ตลาดสายลมจอยเช้าของเมื่อวานนี้ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดน้ำท่วมถนนบริเวณสายลมจอยหน้าตลาดสายลมจอยเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด ในปีนี้นะครับแม่สายชายแดนท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาติดกับจังหวัดเชียงรายน้ำสายเริ่มสูงขึ้นอีกครั้งหลังจากฝนตกหนักติดต่อกัน สาม วันตลาดสายลมจอยน้ำท่วมเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปากทางถนนสายลมจอยดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้ขอบคุณภาพจากขอบคุณภาพจากคุณสิริมงคลปิงปิงแม่สายภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอนบ้านยอด น้ำท่วมรวงข้าวที่ชาวนาเก็บเกี่ยวผลผลิตแม้ว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวของปีนี้แล้วบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็มีฝนตกทั้งวันยาวนานเกิน สิบสอง ชั่วโมงทำให้น้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรที่กำลังเก็บเกี่ยวอยู่พื้นที่ที่อยู่ใกล้แม่น้ำขอให้ระวังกันด้วยนะครับปีนี้ฝนตกสร้างความเสียหายให้กับชาวนาตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณการดาจำแก้วส่วนภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปที่สันป่าตองเชียงใหม่แปดพฤศจิกายนเมื่อวานนี้รายงานพื้นที่บ้านดงกำตำบลทุ่งสะโตกอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่แม่น้ำขานเริ่มไหลล้นตลิ่งขึ้นท่วมพื้นผิวการจราจรในปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นขอให้ชาวบ้านในพื้นที่ระมัดระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณพงศกรรันมูลทองคำผัดตันนาแนทไข่ย้อยเชียงใหม่ นอกจากนั้นแล้วนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากวันนี้เป็นต้นไป ก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ จะมีก็แต่ในด้านของฝนบริเวณภาคใต้ ที่จะเพิ่มมากขึ้นแทนนะครับ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุหยินซิ่งล่าสุดนะครับ เป็นฉบับที่สองถึงฉบับที่ห้าในเรื่องของพายุใต้ฝุ่นยินซิ่งบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน มีศูนย์กลางละติจูด สิบแปดจุดหก องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ทางตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน และชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ในช่วงวันที่ สิบ จนถึง สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะคะ และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ โดยพายุลูกนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว ตรวจสอบเส้นทางก่อนการออกเดินทางในวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วย อันหนึ่ง ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคใต้ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยในวันนี้ เก้าถึงสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาบริเวณภาคเหนือ และลดลงเล็กน้อยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือตอนบน ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ส่วนเกษตรกร เตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร สำหรับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้ตอนบน ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา และทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง อ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อันดามันสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่และเชียงราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาครและนครปฐม ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากบริเวณชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด ทะเลคลื่นสูงหนึ่งเมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ